ริมน้ำเจ้า บรรยากาศก็จะเย็นอกเย็นใจ๋เจ้า ใผมีความทุกข์ หรือใผบ่มีตี้ไปเจ้า ชอบความสงบเจ้า ก็สามารถมาแอ่วตี้นี่ได้ค่ะ อันนี้จะเป๋น ชอบมากเลย อันนี้จะเป๋นกระต๊อบ กระต๊อบตี้เขาปลูกไว้ อยู่ฮิมน้ำเจ้า มีเรือตวย เรือนี่เฮาพายบ่จ้างเจ้า แล้วก็เขาน่าจะเป๋นแบบสตาร์ทเครื่องตวย ตึงพายกะพายบ่จ้างเจ้า กั๋วเจ้า เป๋นโรคกั๋วน้ำเจ้า บรรยากาศรอบๆ ส่วนแหมฝั่งเจ้า ตี้เฮาหันกั๋นอยู่เจ้า ตี้มีจ๋อมๆ นี่เจ้า นี่ก็จะเป๋นโซนของบ้านดินเจ้า เขาหื้อเช่า นักท่องเที่ยวหรือใผตี้จะมานอนค้างอ้างแรมตี้นี่ เขาก็หื้อเช่า เป๋นบ้านดินตี้ทำด้วยดิน คุณสมบัติของมันก็จะทำหื้อเย็นเจ้า หน้าฮ้อนจะเย็น ส่วนหน้าหนาวก็จะอบอุ่น สะพาน นี่ก็กังหันสะพานตี้ฮิมน้ำ โอเคอยู่บรรยากาศ ขี้เหล็ก โอ้ ขี้เหล็ก โอ้ ขี้เหล็กเจ้า โอ้ ขี้เหล็กเยอะแต๊ ตี้จะเป๋นคูน้ำเจ้า คูน้ำเขาเขียนว่าห้ามจับสัตว์เจ้า เฮาบ่ได้จับเจ้า เฮาผ่อบ่ดายเจ้า นี่เขาจะพาเดิน เดินทัวร์เจ้า โอ้ กังหันน้ำ โอ้โห แบบนี้ชอบมากเลยเจ้า แคร่เจ้า เขาฮ้องหยังนะ ตูบ เขาฮ้องว่ากระต๊อบ